ยามรุ่งอรุณของวันหนึ่งในเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สายน้ำโขงทอดยาวอย่างสงบ ลมยามเช้าพัดเย็นปะทะใบหน้า ลูกเรือสองลำจากแผ่นดินจีน แล่นผ่านผืนน้ำอันกว้างใหญ่ หวังจะมุ่งหน้าไปยังปลายทางของการค้าเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา แต่ไม่มีใครรู้เลยว่านั่นคือการเดินทางครั้งสุดท้ายของพวกเขา เสียงคลื่นเบาๆกลบเสียงเครื่องยนต์ ก่อนที่ความเงียบจะถูกฉีกขาดด้วยเสียงปืนอันกึกก้องกลางลำน้ำ กระสุนสาดกระหน่ำใส่เรือสินค้าโดยไม่รู้ตัวตนของผู้หญิง ลูกเรือกรีดร้องวิ่งหนีตายอย่างไร้ทิศทาง และเมื่อเสียงทุกอย่างสงบลง สิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงเลือดและความเงียบของสายน้ำที่ไหลไปอย่างไม่รู้จบ ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้น เจ้าหน้าที่ชายแดนไทยพบเรือสองลำลอยอยู่กลางแม่น้ำ ภายในเต็มไปด้วยร่องรอยการต่อสู้ ศพลูกเรือจีนสิบกว่าคนถูกโยนลงน้ำ มือถูกมัด ปากถูกปิดตา เสียงสัญญาณวิทยุดังขาดหาย เหมือนลำน้ำได้กลืนพยานทั้งหมดไว้ในอ้อมอกของมัน ข่าวแพร่สะพัดอย่างรวดเร็ว ลำโขงเลือดกลายเป็นคำที่สื่อทุกสำนักพาดหัว มันไม่ใช่เพียงการฆาตกรรม แต่คือการท้าทายอำนาจรัฐ การเหยียบเส้นแบ่งของความยุติธรรม และเป็นการเปิดโปงโลกมืดของลุ่มน้ำที่ซ่อนความลับไว้มากกว่าที่ใครคิด สามเหลี่ยมทองคำคือพื้นที่ที่ธรรมชาติอันงดงามถูกพันธนาการด้วยเงาแห่งอาชญากรรม แม่น้ำโขงไหลผ่านผ่านพรมแดนของไทย ลาวและพม่า เป็นเส้นเลือดใหญ่ของการค้า แต่ก็เป็นเส้นเลือดเดียวกันที่หล่อเลี้ยงยาเสพติด อาวุธสงคราม และธุรกิจสีเทาที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง ผู้คนที่นี่ใช้ชีวิตอยู่ในความหวาดระแวง มีทั้งชาวประมง แม่ค้าลำเรือเล็ก เจ้าหน้าที่ชายแดน และชายในเงามืดที่ทุกคนรู้ว่าไม่ควรเอ่ยชื่อ พื้นที่นี้ไม่เคยมีเส้นแบ่งของกฎหมายที่ชัดเจน ใครมีปืนมากกว่าก็คือผู้มีอำนาจ ใครมีเงินมากกว่าก็เป็นคนกำหนดกติกา ทุกคืนจะมีเรือสินค้าขนาดใหญ่ล่องผ่าน เสียงเครื่องยนต์สั่นสะเทือนผืนน้ำ บางลำขนของถูกกฎหมาย แต่บางลำขนสินค้าที่ไม่อาจเอ่ยถึง ยาเสพติด อาวุธ และสิ่งผิดกฎหมายทั้งหลาย ไหลไปตามลำน้ำอย่างอิสระ สำหรับคนภายนอกลุ่มน้ำโขงอาจเป็นเพียงเส้นทางการค้า แต่สำหรับคนในพื้นที่มันคือเขตแดนของอำนาจที่รัฐไม่อาจควบคุมได้ทั้งหมด ในเช้าวันนั้น เรือสินค้าจีนสองลำแล่นเข้าสู่เขตแม่น้ำโขง ความเงียบถูกแทนที่ด้วยเสียงระเบิดและปืนกลที่ดังสนั่น ปลอกกระสุนกระเด็นตกลงน้ำ สายน้ำกระเพื่อมด้วยแรงประทะ ลูกเรือที่ไม่ทันตั้งตัวพยายามหลบหนีแต่ถูกจับกุมได้ทั้งหมด พวกเขาถูกสั่งให้นั่งคุกเข่าด้วยมือที่ถูกมัดแน่น ก่อนจะถูกยิงทีละคน เสียงร้องขอชีวิตกลืนหายไปกับเสียงพริว เมื่อเจ้าหน้าที่ไทยเข้าตรวจสอบ พบว่าภายในเรือมีสิ่งที่ไม่น่าจะอยู่ตรงนั้น ถุงพลาสติกขนาดใหญ่บรรจุยาเม็ดสีโอเรนจ์กว่าครึ่งแสนเม็ดและอาวุธสงครามจำนวนมาก วัตถุพยานทั้งหมดชี้ไปที่ขบวนการค้ายาข้ามชาติ ศพลูกเรือจีนสิบกว่าคนถูกพบลอยอยู่ในแม่น้ำ บางรายมีบาดแผลจากกระสุน บางรายมีร่องรอยของการทรมาน ความโหดเหี้ยมเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ ชื่อของหน่อคำถูกพูดถึงในทุกวงการ ชายผู้นี้ไม่ใช่โจรธรรมดา แต่คือเจ้าพ่อที่มีทั้งอำนาจ เงินทอง และกองกำลังส่วนตัว เคยเป็นทหารในกลุ่มติดอาวุธ ก่อนจะหันมาทำธุรกิจสีเทา ทั้งขนยาเสพติด และเก็บค่าคุ้มครองเรือสินค้า เขาใช้แม่น้ำโขงเป็นทั้งถนนและอาณาจักร มีฐานที่มั่นอยู่ตามเกาะเล็กเกาะน้อยตามพรมแดน สร้างเครือข่ายที่ยากต่อการเข้าถึง ชื่อของเขาเป็นที่หวาดกลัวในหมู่พ่อค้าเรือ ไม่มีใครกล้าปฏิเสธค่าคุ้มครองที่เขาเรียกเก็บ เพราะผู้ที่ปฏิเสธมักไม่รอดกลับบ้าน หลังเหตุการณ์ลำโขงเลือดผ่านไปได้ไม่นาน พรมแดนทั้งสี่ประเทศเริ่มปั่นป่วนเหมือนสายน้ำกำลังเดือดจากแรงกดดันของรัฐบาลจีน ที่ประกาศจะล่าตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้ ข่าวลือแพร่สะพัดว่าผู้บังการอยู่เบื้องหลังคือหน่อคำเจ้าพ่อแห่งลุ่มน้ำผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคนั้น ชายมีทั้งอาวุธ กองกำลัง และเครือข่ายโยงใยในทุกฝั่งของแม่น้ำ เขาเคยเป็นนักรบในกลุ่มติดอาวุธก่อนจะหันมาครองเส้นทางการค้ายาเสพติด และเรียกเก็บค่าคุ้มครองจากเรือสินค้าทุกลำที่แล่นผ่าน อาณาจักรของเขากินพื้นที่ตั้งแต่ฝั่งพม่าถึงเกาะเล็กเกาะน้อยของลาว และแม้แต่ชายแดนไทยบางส่วนก็ยังมีคนของเขาแทรกซึมอยู่ การสืบสวนเริ่มขึ้นอย่างเร่งด่วนภายใต้แรงกดดันจากจีน ที่ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาร่วมงานโดยตรง ประเทศไทย ลาวและพม่าจำต้องตั้งหน่วยเฉพาะกิจร่วมกัน เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนบินเหนือผืนน้ำ เรือบัสจีนแล่นตรวจการเข้ามาถึงน่านน้ำไทยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ปฏิบัติการค้นหาหน่อคำกลายเป็นเหมือนการไล่ล่าเงา ทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่เคลื่อนไหว เขามักรู้ตัวก่อนเสมอ เหมือนมีคนแจ้งข่าวล่วงหน้า มาคนเริ่มเชื่อว่ามีเจ้าหน้าที่บางกลุ่มให้ความคุ้มครองแก่อิทธิพลของเขา กระทั่งในที่สุด สายข่าวจากฝั่งลาวรายงานว่าหน่อคำซ่อนตัวอยู่ในแขวงบ่อแก้วเมืองไทยแดนเงียบสงบที่ห่างไกลผู้คน กลางคืนวันหนึ่ง เจ้าหน้าที่ลาวพร้อมกำลังจากจีนและไทย เขาปิดล้อมพื้นที่โดยไม่ให้ข่าวรั่วไหล เสียงเครื่องยนต์เรือลาดตระเวนค่อยๆเคลื่อนเข้าหาฝั่ง ในกระท่อมไม้เล็กในป่า หน่อคำกำลังดื่มชา สูบบุหรี่ และหัวเราะกับลูกน้อง โดยไม่รู้ว่าความมืดรอบตัวเต็มไปด้วยปืนที่เล็งมาที่เขา เมื่อเสียงตะโกนให้ยอมจำนนดังขึ้น เขาเงยหน้าช้าๆ ยกมือขึ้นโดยไม่มีท่าทีหวาดกลัว ชายผู้เคยปกครองสายน้ำถูกใส่กุญแจมือ และพาออกจากที่ซ่อนอย่างสงบ เขาถูกส่งตัวไปยังนครคุนหมิงของจีน เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างเข้มงวด ห้องพิจารณาคดีเต็มไปด้วยผู้สื่อข่าวจากทั่วโลก หน่อคำปรากฏตัวในชุดนักโทษสีออเรนจ์ใบหน้านิ่งเฉย ดวงตาไม่หลบเลี่ยงสายตาใคร ศาลเปิดเผยหลักฐานจำนวนมาก ทั้งภาพถ่ายจากจุดเกิดเหตุ โทรศัพท์ที่บันทึกการสั่งการ และคำให้การของสมุนที่หันมาเป็นพยาน ทุกอย่างชี้ไปที่ว่าเขาคือผู้สั่งฆ่าลูกเรือจีน เพื่อยึดเส้นทางการค้า และเตือนเรืออื่นที่กล้าวฝ่าผ่านโดยไม่จ่ายค่าคุ้มครอง คำพิพากษาดังขึ้นในห้องศาลที่เงียบสนั่น โทษประหารชีวิตคือบทสุดท้ายของชายผู้เคยถือปืนอยู่บนสายน้ำ วันสุดท้ายของชีวิต เขาถูกพาไปยังลานประหารด้วยสีหน้าเรียบเฉย ก่อนเข้าถึงที่หมาย เขาขอสูบบุหรี่หนึ่งมวน และพูดเพียงประโยคเดียวว่า แม่น้ำไม่เคยฆ่าใคร มนุษย์ต่างหากที่ทำให้มันกลายเป็นสีเลือด เสียงปืนดังขึ้นจบตำนานของหน่อคำ แต่เสียงกระซิบของเขายังลอยอยู่บนสายน้ำ ราวกับเตือนให้โลกรู้ว่า สายน้ำอาจสงบเพียงชั่วคราว แต่ความโลภของมนุษย์จะไม่วันสิ้นสุด หลังเหตุการณ์นี้จีนได้เปลี่ยนนโยบายอย่างชัดเจน จัดตั้งกองลาดตระเวนร่วมกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อดูแลความปลอดภัยในแม่น้ำโขง การเดินเรือถูกควบคุมอย่างเข้มงวดมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน การค้าชายแดนก็ซบเซา ชาวบ้านจำนวนมากขาดรายได้ หลายประเทศเริ่มตระหนักว่า ลุ่มน้ำโขงไม่ได้เป็นเพียงเส้นทางธรรมชาติ แต่คือเส้นเลือดทางเศรษฐกิจและความมั่นคง การสูญเสียลูกเรือจีน สิบสาม คนจึงไม่ใช่เพียงความตายของบุคคล แต่คือความสูญเสียของระบบที่หลวม จนเปิดช่องให้กลุ่มอิทธิพลเติบโต รัฐบาลไทยเองได้ส่งเจ้าหน้าที่เพิ่มในพื้นที่ แต่ปัญหาก็ไม่ได้หายไปง่ายๆ เพราะเมื่อความยากจนยังคงอยู่ และผลประโยชน์ยังมากมาย การล่อลวงเข้าสู่โลกผิดกฎหมายก็จะไม่สิ้นสุด แม้หน่อคำจะตายไปแล้ว แต่เงาของเขายังลอยอยู่บนสายน้ำโขง เหมือนสัญลักษณ์ของยุคสมัยที่กฎหมายยังไม่อาจแตะต้องผู้มีอำนาจได้ทั้งหมด การฆาตกรรมในวันนั้นเตือนใจว่า ความยุติธรรมไม่ควรหยุดอยู่แค่การลงโทษ แต่ต้องเปลี่ยนโครงสร้างของสังคมชายแดนให้มั่นคงยั่งยืน แม่น้ำโขงในยามเช้ายังสวยงามเหมือนเดิม ชาวประมงยังคงออกเรือ แม่ค้าริมฝั่งยังคงค้าขาย แต่ในหัวใจของผู้คนยังจดจำวันนั้น วันที่น้ำกลายเป็นสีเลือด วันที่เสียงปืนกลืนเสียงคลื่น วันที่โลกได้รู้จักชื่อของหน่อคำ คดีรำโขงเลือดเป็นมากกว่าการฆาตกรรมหมู่ มันคือบันทึกแห่งอำนาจและความโลภที่เผยให้เห็นถึงความเปราะบางของมนุษย์และสังคมชายแดน มันทำให้โลกได้รู้ว่าในพื้นที่ที่กฎหมายอ่อนแอ เงินและอาวุธคือกฎหมายอีกฉบับหนึ่ง แม่น้ำโขงยังคงไหลไปอย่างไม่รู้จบ เหมือนเวลาที่ไม่อาจย้อนกลับได้ เลือดที่หลั่งในวันนั้นถูกกลืนลงสู่สายน้ำ แต่รอยแผลในใจของผู้คนยังไม่จางหาย และตราบใดที่ยังมีผู้หิวอำนาจ เห็นชีวิตคนเป็นเพียงเศษกระดาษ ตำนานของลำโขงเลือดก็จะยังคงถูกเล่าขานต่อไป เพื่อเตือนทุกคนว่า แม่น้ำอาจไหลไปทางเดียว แต่ความชั่วร้ายจะหวนกลับเสมอ หากมนุษย์ไม่ยับยั้งมันด้วยความยุติธรรม